ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 82 ฝานชางอี้รู้สึกสับสนในใจ นางคุกเข่าลงที่ข้างเตียงของเฮ่อจิ้งหยวน และคำนับเขาอย่างเคร่งขรึม ขอบคุณใต้เท้าเฮ่อ เฮ่อจิ้งหยวนเอามือปิดปากและไออยู่นาน ก่อนจะอ้าปากแล้วพูดว่า ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ เรียกข้าว่าท่านลุงก็ได้ พ่อเจ้ากับข้าเคยเป็นพี่น้องร่วมสาบาน วิชาดาบที่เจ้าใช้ ก็เป็นคนคิดค้นด้วยกัน ฝานฉางอี้มองไปที่ชายชราผู้นี้ ซึ่งดูเหมือนแสงสายยันของตะวันรอน ดวงตาของนางมีประกายแสบเล็กน้อย และตะโกนออกมาว่าท่านลุง ดูเหมือนเฮ่อจิ้งหยวนจะรอวันนี้มานานหลายปี เมื่อออกจากกระโจมทหารฝานฉางอี้ก็รู้สึกว่าหายใจลำบาก นางไม่เห็นเสี่ยอู่นอกกระโจม และหลังจากมองหาไปรอบๆ นางก็ถามทหารที่เฝ้าอยู่ข้างนอก เจ้าเห็นน้องชายที่มากับข้าไหม ทหารพูดว่า เด็กตัวสูงคนนั้นใช่ไหม เขาไปทางนั้นแล้ว ฝานฉางอี้อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เสี่ยวโออยู่ข้างกายนางมาระยะหนึ่ง แต่เขามีมารยาทกับนางมาโดยตลอด ทันใดนั้นดูเหมือนนางคิดอะไรบางอย่างได้ จึงรีบยกเท้าขึ้นไล่ตามทิศทางที่ทหารพูด แต่หลังจากวิ่งไปไม่กี่ก้าวนางก็เห็นเสี่ยวอู่เดินมาหานาง เป็นเสี่ยวอู่จริงๆ เขาไม่สูงเท่าที่นางเห็นตอนที่นางตื่นครั้งแรก เมื่อเขาเดินไป อาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บบนร่างกายเขา ฝีเท้าของเขาเปะปะเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นนางเขาก็ตะโกนออกมา หัวหน้ากอง เขาไม่กล้ามองตรงๆไปที่ฝานฉางอี้ เกาหลังศีรษะ ยิ้มแล้วก็รีบอธิบายเหตุผลที่ออกมาก่อน ข้ากินยาและดื่มน้ำมากเกินไปในช่วง2 วันที่ผ่านมา ข้าก็เลยไปเข้าห้องน้ำ ฝานฉางอี้ไม่ฟังเหตุผลที่เขาแก้ตัว แต่นางแกะผ้าพันแผลจำนวนหนึ่งที่พันรอบมือของนาง แล้วคว้าคอเสื้อของเขาแล้วถามว่า เขาอยู่ที่ไหน เสี่ยวอู่ตัวจริงมาแล้ว และคิดว่าเขาจากไปสักพัก มือของฝานฉางอี้นั้นแข็งแกร่งจนน่าประหลาดใจ เมื่อนางใช้มือเปล่าจับคอเสื้อเขา บาดแผลที่มือก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาอีกครั้ง แต่ดวงตาของนางยังเย็นชา อย่างน่าสะพรึงกลัว เมื่อเห็นฝานฉางอี้เป็นแบบนี้ครั้งแรก เสี่ยวอู่ก็ตกใจมาก เขายังกลัวว่าอาการบาดเจ็บที่มือของนางจะแย่ลง ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า ท่านหัวอกจากไข้แล้ว ฝานฉางอี้ปล่อยเสี่ยวอู่และก็ไล่ตามเซี่ยเจิงไป นางประมาท จิตใจของนางจึงสับสน ตื่นขึ้นมานางก็ฟุ้งซ่านมากเกินไป เห็นได้ชัดว่านางรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติในตอนนั้น แต่นางก็ยังไม่รู้ว่าเสี่ยวอู่ก็คือเซี่ยเจิงที่ปลอมตัวมา ทำไมเขาถึงมาที่สนามรบ เพื่อช่วยนางแต่ไม่ยอมให้นางรู้ และแกล้งทำเป็นคนอื่นเพื่ออยู่ใกล้นาง สัญชาตญาณของฝานฉางอี้บอกว่าเซี่ยเจิง ต้องค้นพบบางสิ่งบางอย่างเมื่อ17 ปีก่อน ก่อนที่เขาจะมาที่นี่ และนั่นคือเหตุผลที่เขาเลือกจะทำเช่นนี้ นางไม่รู้ว่าการไล่ตามเขามีประโยชน์อะไรในตอนนี้ และนางจะพูดอะไรกับเขาได้บ้าง แต่มีเสียงในใจบอกว่านางต้องตามให้ทัน อย่างนั้นก็ขอโทษเขาในนามของผู้อาวุโสที่เสียชีวิต และบอกเขาอีกครั้งว่า แม้เขาจะยุติความสัมพันธ์เพราะความเกลียดชังต่อบิดาของนาง แต่นางยังคงสืบสวนต่อไป เขาอาจไม่เข้าใจว่าทำไมนาง จึงเชื่อว่าบิดาของนางไม่เคยทรยศต่อมารดา หรือท่านตาของนางเพราะทัศนคติของมารดาที่มีต่อบิดาของนาง แต่มันไม่สำคัญ นางจะสืบสวนเพิ่มเติมเอง นางอยากจะสังหารเว่ยเหยียนเพื่อล้างแค้นแทนบิดามารดาด้วย ครั้งหนึ่งเขายื่นมือไปหานาง แต่นางกลับไม่กล้าไปกับเขา เพราะอุปสรรคมากมายบนถนนข้างหน้า เขากลับปูทางให้นางอย่างเงียบๆ ดังนั้นตอนนี้เมื่อเขาต้องการหยุด นางจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง จนกว่านางจะนำความจริงมาสู่เขา ให้เขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคระหว่างพวกเรา ฝานฉางอี้ไล่ตามเขาไปจนถึงประตูค่าย แต่ไม่เห็นเซี่ยเจิง นางถามทหารว่ามีใครออกจากค่ายหรือไม่ หลังจากรู้ว่ามีชายตาเดียวที่มีใบหน้ามีแผลเป็นเพิ่งออกจากค่ายไปไม่นาน นางก็รีบยืมม้าตัวหนึ่งให้ตามต่อไป โชคดีที่ตอนนี้นางเป็นบุคคลสำคัญในกองทัพจี้โจว เจ้าหน้าที่ทหารที่ประตูค่ายไม่เพียงแต่ไม่หยุดนางเท่านั้น แต่ยังเคารพนางด้วย บาดแผลที่มือของนางลึกมาก เมื่อฝานฉางอี้ปีนขึ้นไปบนอานม้า ใบหน้าของนางก็ซีดลงด้วยความเจ็บปวด ม้าศึกควบออกไป ฝานฉางอี้ก็ไล่ตามไปเป็นระยะทาง4 หรือ 5 ลี้ ก่อนที่นางจะเห็นร่างหนึ่งบนหลังม้าบนทางลาด ในระยะไกล นางกลัวจะสร้างปัญหาให้กับเซี่ยเจิง ดังนั้นจึงไม่กล้าเรียกเขาด้วยชื่อจริงของเขา นางเพียงแต่เรียกเขาเสียงดัง เหยียนเจิ้ง คนบนหลังม้าดูเหมือนจะหันกลับมามองนาง ดังนั้นนางจึงเตะท้องม้าอย่างแรง หลังจากหายใจไม่กี่ครั้ง ในที่สุดก็มาถึงระยะทางที่นางสามารถมองเห็นใบหน้าของเขา แม้ว่าเขาจะปิดตาข้างหนึ่งด้วยผ้าปิดตา สวมหน้ากากที่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้า แต่ฝ่ายฉางอี้ก็จำเขาได้ในทันที ม้าศึกชะลอความเร็ว พานางไปข้างหน้าช้าๆ ฝ่ายฉางอี้กุมบังเหียน มองเซี่ยเจิงที่ห่างออกไปไม่กี่ชั่ง จู่ๆดวงตาของนางก็รู้สึกร้อนเผา เจ้ามาหาข้า ทำไมไม่บอกข้า เซี่ยเจิงนั่งบนหลังม้า มองไปที่ฝานฉางอี้โดยไม่พูดอะไร ในตาหงอันมืดมิด ไม่มีความเคลื่อนไหว ด้านหลังตั้งตรงราวกับหินผาที่ถูกลมและแสงแดดมานานหลายปี แต่ยังคงตั้งตรงและสง่างาม ฝานฉางอี้มีก้อนสะอื้นอยู่ในลำคอ เจ้ารู้แล้วว่าใต้เท้าเฮ่อพูดอะไรกับข้าในวันนี้ใช่หรือไม่ ในที่สุดเซี่ยเจ๋อก็พูดคำเดียวช้าๆ ใช่ หลังจากสอบปากคำเจ้าซินแล้ว เขาก็คาดเดาคร่าวๆ แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจ หลังจากฟังการสนทนาของเฮ่อจิ้งหยวนกับนางในวันนี้ ฝุ่นก็จางหายไปในที่สุด หลังจากที่เขาสอบปากคำเจ้าซิน และทราบว่าราชครูเถาหายตัวไป เขาก็คาดเดาผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้แล้ว ฝานฉางอี้มองเขาด้วยตาสีแดงแล้วก็สะอื้น ข้าขอโทษ นางกล่าวเสริม ท่านตาของข้าจะไม่ทรยศต่อแม่ทัพเซี่ย และท่านพ่อของข้าก็จะไม่ทำอะไรที่ผิดต่อท่านแม่ ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าคิดอย่างแน่นอน ความเศร้าและความตื่นตระหนกอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ปกคลุมนางทำให้คำอธิบายของนางไม่สอดคล้องกัน นางพยายามอย่างหนัก เพื่อทำให้เสียงของนางฟังดูมั่นคง แต่นางก็แทบสำลัก จนแทบจะเปล่งเสียงออกมาไม่ได้ ฝานชางอี้ เซียเจิงเรียกนางทันที ฝานชางอี้จ้องมองเขาแล้วกั้นน้ำตา ไม่มีอารมณ์ใดๆในดวงตาสีเข้มของเซียเจิง เขากล่าวว่า พอแค่นี้เถิด จากนี้ไปข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าในฐานะน้องสาวเท่านั้น เขาคงไม่ชอบสตรีคนไหนในชีวิตนี้อีกต่อไปแล้ว แต่การตายของบิดาก็เป็นภูเขาที่หนักอึ้งอยู่ในใจเขามานานหลายปี มันเป็นฝันร้ายที่ยังคงอยู่ตลอดชีวิตวัยเด็กของเขา แม้กระทั่งวัยเยาว์ท้ายที่สุดแล้วเขาไม่สามารถละทิ้งความเกลียดชังในการสังหารบิดาได้อย่างง่ายๆ หากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นมีอะไรซ่อนอยู่จริงๆ เว่ยเหยียนจะไม่รีบเร่งที่จะสังหารเฮ่อจิ้งหยวน และราชครูเถาจะไม่ถูกจับตัวไป แม้ว่าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น ก็อาจเป็นบิดาของนางที่เป็นลูกน้องของเว่ยเหยียน และเขาก็ยังลังเลที่จะใกล้ชิดนาง มันเจ็บปวดจริงๆ ที่ต้องดึงคนที่ฝังลึกในใจออกมา โดยมีเลือดของเขาติดออกมาถึงโคลนราก เขาจึงต้องอยู่ห่างนางเอาไว้ เขามอบโอกาสและความชอบทางทหารให้แก่นาง และเราจะไม่มีวันได้พบกันอีกในชีวิตนี้ เมื่อฝานชางอี้ได้ยินสิ่งที่เขาพูด นางก็มองดูเขาด้วยความไม่เชื่อ ลมหายใจของนางสั่นเทา และนางก็ร้องไห้ออกมา มันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆ เซี่ยเจิงมองดูนาง แล้วก็จับใส่บางเหียนไว้แน่น เขาอดเสียใจไม่ได้ เมื่อเห็นนางร้องไห้ นางเป็นเหมือนยาพิษของเขา เมื่อนางร้องไห้ เขาก็อยากสังหารใครสักคน เขาอยากจะกอดนาง เขาอยากจะปลอบนางและบอกให้นางหยุดร้องไห้ แต่มีกลิ่นเลือดจางๆ จากปากของเขาและส่วนสีขาวของดวงตา ที่ถูกเปิดเผยก็มีสีเลือดจางๆ และเขาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ในที่สุด ในชีวิตของเขาก่อนที่จะถูกฝันร้ายหลอกหลอน เขามีช่วงเวลาสั้นๆ ของความรักในครอบครัว เขาไม่รู้ว่าชายที่เสียชีวิตในจินโจวรูปร่างของเขาที่ถูกแขวนไว้บนกำแพงเมืองเป็นเช่นไร อย่างไรก็ตามเขายังจำได้ว่า เขาสอนวรยุทธ์ให้เขาในสวนอย่างไร และเขาถูกส่งกลับมาในโลงศพอย่างไร ศพที่เต็มไปด้วยบาดแผล ผู้หญิงคนนั้นทำความสะอาดศพก่อนจะแขวนคอตนเอง มีรูลูกศร67รูบนศพ และมีรูมีดและบาดแผลจากดาบนับไม่ถ้วน ว่ากันว่าเมื่อชาวเป่ยเจียปลดเขาออกมา สิ่งที่พวกเขาเอาออกไป มีเพียงวัชพืชและรากของต้นไม้เท่านั้น ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้เป็นลมนับครั้งไม่ถ้วน ขณะกอดร่างเขาไว้ เมื่อนางตื่นขึ้นมานางก็บอกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าต้องการแก้แค้น ก่อนที่เสบียงอาหารจะถึง บิดาของเขาก็เสียชีวิตอย่างน่าสลดในจินโจว หลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมว่าเขาต้องการแก้แค้น เซียเจิงจ้องมองไปที่ฝานฉางอี้ เมื่อเห็นว่านางร้องไห้ หัวใจของเขาก็รู้สึกเหมือนเป็นหลุมขนาดใหญ่ ที่สั่นเทาด้วยความเจ็บปวด แม้ว่านางจะแทงเขากี่ครั้ง แต่เขาก็จะกอดนางเอาไว้แน่น และไม่มีวันปล่อยมือ แต่บิดาของนางช่วยเว่ยเหยียสังหารบิดาของเขา กรามหน้าของเซี่ยเจิงตึงเครียด จ้องมองที่ฝานชางอี้ด้วยดวงตาสีแดงเลือด พูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า อย่าร้องไห้ ดูเหมือนว่าเขาต้องการจะปลอบนาง แต่สีแดงเลือดในดวงตาของเขากลับเข้มขึ้น เมื่อข้ารู้ความจริง ข้ารอเป็นเวลาหลายวัน ก่อนที่จะกล้าพบเจ้า เขาเปิดผ้าปิดตาและหน้ากากออก ราวกับว่าเขาต้องการมองดูนางให้ดีก่อนจากไป ข้าหวังว่าพ่อของเจ้าจะไม่ใช่คนผลักดัน แต่ข้าไม่พบหลักฐานใดๆ ที่แสดงว่าพ่อของเจ้าบริสุทธิ์ ในทางตรงกันข้าม เฮอจิงหยวนก็เหมือนกับข้า เกือบจะถูกปิดปากในสนามรบ ท่านราชคุปในเมืองหลวงก็ถูกควบคุมตัวไป และพ่อของเจ้ายังมีหลักฐานที่สามารถคุกคามเว่ยเหยียนได้ เขามองไปที่ฝานชางอี้ ดวงตาสีเข้มของเขาเต็มไปด้วยความแตกสลาย บอกข้าหน่อย ข้าจะเชื่อได้อย่างไร ว่าพ่อของเจ้าไม่มีส่วนผลักดันทุกอย่าง น้ำตาของฝานชางอี้ลดลงอย่างดุเดือดยิ่งขึ้น นางต้องการอธิบาย แต่นางไม่รู้ว่าจะพูดอะไรได้ บิดามารดาของนางมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่หลักฐานที่สามารถโน้มน้าวเซียเจิงว่าบิดาของนางบริสุทธิ์ เซียเจิงจ้องมองไปที่มือของนางที่เปื้อนเลือด ข้าเพิ่งพันแผลให้เจ้า ทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว เขาฉีกเสื้อคลุมของเขาออก พันรอบมือของนาง แล้วบอกให้นางอย่างใจเย็น อย่าให้มือเปียก จนกว่าอาการบาดเจ็บจะหายดี ห้ามยกของหนักด้วย เซียเจิง คนที่อยู่ตรงหน้าเขาสะอื้น เรียกชื่อเขาโดยมีน้ำตาไหลหยดหนึ่ง หยดลงบนมือของเขา ร่างกายของนางสั่นไปหมด มือของเซี่ยเจิงชะงักเล็กน้อยครู่หนึ่ง เขาผูกผ้าพันแผลเอาไว้บนมือนาง และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาก็คว้าศีรษะของนางมาจูบอย่างแรง มันรุนแรงยิ่งกว่าจูบครั้งก่อนๆ ฝานฉางอี้ที่ริมรสเลือด และรสเค็มของน้ำตาด้วยซ้ำ แต่พวกเขาก็แยกจากกันอย่างรวดเร็ว เขากดหน้าผากของนางเอาไว้ ความรักความเกลียดชัง และความไม่เต็มใจในดวงตาของเขาปรากฏต่อนางอย่างชัดเจน และเขาก็กล่าวว่า ฝานฉางอี้ ชายที่เสียชีวิตในจินโจวและถูกแขวนไว้ที่ประตูเมืองก็คือท่านพ่อของข้า ข้าอาจจะไม่เกลียดเขาได้ แต่ข้าไม่สามารถตามใจตนเอง ในการทักบุตรสาวของเว่ยฉีหลินอีกต่อไป นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุด ที่ข้าได้ปูทางให้เจ้าไว้แล้ว เขาจับหน้านางด้วยมือทั้งสองข้าง มองดูนางร้องไห้อย่างหนัก เขาถึงกับเช็ดน้ำตาของนางเบาๆ แต่คำพูดของเขาเด็ดขาด ถ้าข้าสังหารเว่ยหยินได้สำเร็จ และยังมีชีวิตอยู่ ข้าจะไม่มีวันออกจากดินแดนทางเหนือนี้ไปตลอดชีวิต ข้าจะไม่เจอเจ้าอีกในชีวิตนี้ ถ้าในอนาคตเจ้าแต่งงาน ก็ไม่จำเป็นต้องบอกข้า เขายิ้มอย่างไม่เห็นค่าตนเอง แต่ไม่มีประกายใดในดวงตาสีเข้มของเขา ข้ารู้ว่าข้ากำลังทำอะไร หากวันหนึ่งข้าเสียใจกับการตัดสินใจของข้าในวันนี้ แม้ว่าข้าจะตาย ข้าจะลากเจ้าไปในโลงศพ แล้วฝังเจ้าไว้พร้อมกับข้า เขามองดูนางแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ข้าทำได้ นางไม่รู้ว่าเขากำลังคุยกับฝานฉางอี้ หรือว่าพูดกับตนเอง ฝานฉางอี้ตกตะลึงอยู่กับที่ มีเพียงน้ำตาที่ยังคงไหลลงมา บางทีอาจเป็นเพราะความกลัว เซียเจิงจึงใช้นิ้วหัวแม่มือลูบแก้มของนางเบาๆ และในที่สุดก็พูดว่า ข้าไปแล้ว หลังจากพูดแบบนี้ เขาก็ชักมือออกแล้วขี่ม้าออกไป ราวกับว่าเขากลัวถ้าอยู่ต่อไปอีกสักครู่เขาจะเสียใจ ฝานฉางอี้ไม่กลับมามีสติอีกเลย จนกระทั่งเซี่ยเจิงอยู่ห่างไกลออกไป และนางก็ตะโกน หยุดก่อน คนที่ขี่ม้าออกไปดึงบังเหียนแน่นขึ้นเพราะคำพูดของนาง ฝานฉางอี้เห็นดังนั้น นางก็รู้สึกว่าอาการขมขื่นในหน้าอกของนางแย่ลงไปอีก นางหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ข้าจะค้นหาความจริงของปีนั้น ทำลายตราบาปตลอด17 ปีที่ผ่านมาให้ท่านตาของข้า และมีคำอธิบายให้ท่านพ่อของเจ้า และทหารทุกคนที่เสียชีวิตในจินโจวอย่างไร้ความหมาย หลังจากพูดประโยคนี้โดยไม่รอให้เซี่ยเจิงพูดอีกครั้ง นางก็หันหัวม้าสะบัดแส้และขี่ม้ากลับ ดวงอาทิตย์ซ่อนอยู่ในเมฆ ลมพัดต้นอ้อทั้งสองด้านทางลาดเป็นพู่สีนวลห้อยต่ำ ร่างของหญิงสาวขี่ม้าไกลออกไปท่ามกลางคลื่นต้นอ้อทั่วทั้งภูเขา กลายเป็นจุดเล็กๆสีน้ำตาลแดง เซียเจิงอยู่ตรงนั้นขณะขี่ม้า ผมที่ปลิวบนหน้าผากของเขาพัดไปตามลมที่แผ่วเบา ที่ซ่อนอยู่ใต้ผมที่ปลิวไสวนั้น มีดวงตาสีขาวและแดงก่ำคู่หนึ่ง ที่ดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยใยแมงมุมสีเลือด จุดเล็กๆสีน้ำตาลแดงในระยะไกลที่สุด ที่หายไปสู่ส่วนลึกของรูม่านตาที่แดงฉาน ดูเหมือนไม่มีอารมณ์ใดปรากฏบนใบหน้าของเขา เมื่อเขาดึงสายบังเหียนเพื่อหันหัวม้า เขาก็พูดว่าไปเบาๆราวกับว่าเขาไม่สนใจ และม้าก็เริ่มวิ่งเหยาะๆไปในทิศทางตรงกันข้าม มือที่กุมบังเหียนมีเส้นเลือดปูดโปน เมื่อมองเข้าไปใกล้พบว่าบังเหียนม้ามีรอยเปื้อนเป็นชั้นสีแดง เห็นได้ชัดว่าฝ่ามือถูกเจาะด้วยนิ้วทั้งห้า ฝานชางอี้เหวี่ยงแส้ควบม้าไปอย่างแรง นางไม่หยุดจนกว่าคนข้างหลังจะไม่เห็นนางอีกต่อไป อากาศไม่หนาวไม่ร้อน แม้แต่ลมก็ยังเงียบสงบ มีเพียงดอกอ้อเท่านั้นที่ถูกลมพัดเบาๆ นางนั่งบนหลังม้า มองดูโลกอันกว้างใหญ่ แล้วก็หอบหายใจแรง ดูเหมือนหัวใจของนางเต็มไปด้วยโลหะ มันหนักอึ้งมากจนนางหายใจไม่ออก ยกเว้นตอนที่บิดามารดาเสียชีวิต นางไม่เคยรู้สึกหมดหนทางขนาดนี้มาก่อน ท่านตาของนางเป็นคนบาปที่ถูกใต้ล่ากล่าวหามา17 ปี หากไม่สามารถล้างความอยุติธรรมนี้ออกไปได้ เขาจะยังกลายเป็นคนบาปไปอีกนาน บิดาที่นางเคยชื่นชอบที่สุดทำงานให้กับเว่ยเหยียน แม้แต่การแต่งงานของเขากับมารดา ก็อาจเป็นแผนการในช่วงแรกของเขา องค์รัชทายาทเฉิงเต๋อแม่ทัพเสและทหารหลายพันคนเสียชีวิตอย่างน่าอนาถในจิงโจวทั้งเมืองพังทลายเนื่องจากความล่าช้าในการมาถึงของเสบียง กองชีวิตเหล่านั้นหนักอึ้งอยู่บนร่างกายของฝางฉางอี้ทั้งหมด แน่นอนว่านางเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ที่บิดาของนางจะทำเรื่องโง่ๆแบบนั้น แต่ความเชื่อของนางไม่มีประโยชน์ มีเพียงแต่ต้องหาหลักฐานที่แน่ชัดเท่านั้น เมื่อต้องเผชิญกับตราบาปชั่วนิรันดร์เช่นนี้ นางจะไม่รู้สึกตื่นตระหนกได้อย่างไร แม้ว่านางจะเงยหน้าขึ้น น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างควบคุมไม่ได้จากมุมตา นางเช็ดแก้มของนางที่มีหยดน้ำตาไหลลงมา นางรู้ว่านางไม่ควรตำหนิเซี่ยเจิงที่ไม่เชื่อนาง แต่นางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเศร้า ฝานชางอี้ยื่นมือออกมาเช็ดแก้มอย่างเชื่องช้า และในที่สุดก็ตะโกนออกมาว่าไป ดูเหมือนม้าที่นั่งเข้าใจสภาพจิตใจของเจ้านาย และจริงๆมันไม่ได้ขยับไปไกลกว่านี้ มีคนหนึ่งคนละม้าอีกคนหนึ่ง นั่งตัวตรงในทุ่งหญ้าพร้อมกับต้นอ้อที่ลอยอยู่ มีเพียงเสียงร้องไห้เท่านั้นที่เงียบงัน เมื่อฝานชางอี้กลับมาที่ค่ายทหาร ยกเว้นรอยแดงเล็กน้อยใต้เปลือกตาของนาง ก็ไม่มีร่องรอยของการร้องไห้บนใบหน้าของนางอีก เสี่ยวอู่รออย่างกังวลกระวายที่ประตูค่ายทหาร เมื่อเขาเห็นฝานชางอี้กลับมา เขาก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อช่วยฝานชางอี้เก็บม้าเหมือนเมื่อก่อน แต่ตะโกนออกมาอย่างระมัดระวัง หัวหน้ากอง ฝานชางอี้หลังจากลงจากเดินมาแล้ว ก็เข้าค่ายด้วยสีหน้าปกติ เมื่อเขาอยู่ห่างจากเสาประตูนางก็ถามเขา เขาให้เจ้าอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่า เสียงของนางแหบเล็กน้อย แต่นอกนั้นก็ไม่ได้ยินอะไรผิดปกติ เมื่อเสี่ยอู่ได้ยินสิ่งนี้ เขาเดาว่านางคงตามเซี่ยเจิงทันแล้วและพูดว่า เมื่อท่านโหสั่งให้อาซีและข้าติดตามหัวหน้ากองไปที่ชงโจวแล้ว พวกข้ายังไม่ต้องกลับไป ฝานฉางอี้หยุดชั่วคราว เสี่ยอูอธิบายว่า ด้วยนิสัยของท่านโหจะไม่มีวันเอาสิ่งที่มอบให้แล้วกลับคืนไป เขามองไปที่ฝานฉางอี้แล้วก็พูดอย่างไม่มั่นใจ ถ้าหัวหน้ากองไม่ต้องการเก็บข้าและอาซีไว้ พวกเราก็ทำได้เพียงร่วมกองทัพต่อไป และเริ่มใหม่ด้วยการเป็นทหาร ฝานฉางอี้หลีตาลง ไม่มีใครรู้ว่านางคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ นางก็พูดว่า ถ้าอย่างนั้น พวกเจ้าสองคนก็อยู่ต่อได้ หลังจากหยุดชั่วขณะหนึ่ง นางก็กล่าวเสริมว่าตราบใดที่ข้ามั่นคง ส่วนแบ่งของพวกเจ้ายังไม่ขาดหาย เสี่ยอู่รีบประสานมือ การติดตามหัวหน้ากองในสนามรบ และการปกป้องความสงบสุขของผู้คน คือความมุ่งมั่นของเรา ฝานฉางอี้ตบไหล่ของเขาไม่พูดอะไรอีก แถบผ้าบนมือของนางไม่หนาเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป และตอนนี้นางสามารถขยับมือได้ช่วงสั้นๆ คำพูดของเสี่ยอู่หยุดความคิดของนางที่จะไล่เขาและเสี่ยสีกลับไปโดยสิ้นเชิง จนถึงตอนนี้ นางยังไม่พบทหารในกองทัพที่มีความสามารถเท่าเสี่ยอู่และเสี่ยซี พวกเขาอยู่กับเสี่ยเจิงมานานหลายปีและคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆในกองทัพ หากไล่พวกเขากลับไปและฝึกทหารของตนเองใหม่ เกรงว่าคงเป็นเส้นทางที่ยาวนานและลำบาก ตอนนี้ทุกอย่างกำลังดำเนินไป ฝานชางอี้ไม่อยากสร้างปัญหาให้ตนเองเพิ่ม ยิ่งไปกว่านั้นมีเซี่ยซีคอยดูแลฉางหนิงแล้ว นางก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น เมื่อนางกลับไปที่ค่ายทหารฝานชางอี้พบว่าไม่เพียงแต่หัวหน้ากองร้อยกวดเท่านั้นที่อยู่ที่นั่น แต่ยังมีหัวหน้ากองร้อยที่ไม่คุ้นเคยอีกหลายคนรออยู่ที่นั่น และพวกเขาก็นำสิ่งของมามอบให้นางอย่างสุภาพ นางมองไปที่โต๊ะเต็มไปด้วยขนมสุรา ยาบำรุงและใบหน้ายิ้มแย้มอันอบอุ่น ในที่สุดก็ตระหนักว่าพวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อเยี่ยมนาง แต่ในหมู่คนเหล่านี้มีบางคนที่กำลังพิงไม้ค้ำยันห้อยแขน ฝานฉางอี้อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ในใจของนางนั้นไม่เคยมีมิตรภาพต่อพวกเขา คนเหล่านี้ดูเหมือนได้รับบาดเจ็บสาหัสมากกว่านาง ทำไมทุกเขาจะมาหานาง หัวหน้ากองร้อยกัวเห็นนางมองทางห้องอย่างเงียบๆด้วยสีหน้าแปลกๆ เขายังคงเป็นหัวหน้าของฝานฉางอี้ และเป็นคนที่รู้จักฝานฉางอี้ดีที่สุดในบรรดาผู้คนในห้อง ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้นำและพูดว่า หลังกลับมาจากสนามรบ เจ้าก็ไม่ได้สติมา2 วัน 2 คืน เมื่อกลับมาทุกคนจึงเป็นห่วงเจ้ามาก ข้าได้ยินว่าเจ้าฟื้นแล้ว พวกเราจึงตัดสินใจมาเยี่ยมเจ้าพร้อมกัน ฝานฉางอี้กล่าวอย่างสุภาพ ฉางอี้ขอบคุณใต้เท้าทุกท่าน คนกลุ่มหนึ่งรีบโบกมือและบอกนางว่าอย่าได้เกรงใจ ฝานฉางอี้แอบคิดว่ายกเว้นหัวหน้ากองร้อยกัว พวกเขาที่เหลืออาจเคยพบนางบ้างไม่กี่ครั้งก่อนหน้านี้ และทำไมพวกเขาถึงให้นางไม่ต้องเกรงใจ แต่นางยังคงให้พวกเขานั่งลง ทุกท่านได้รับบาดเจ็บ อย่ายืนอีกเลย เชิญนั่งลงก่อน ทุกคนแค่ยิ้มอย่างอบอุ่น นั่งลงแต่แทบไม่ได้พูดอะไร เนื่องจากฝานฉางอี้มีเก้าอี้ไม่เพียงพอ เสี่ยอู่จึงไปที่กระโจมทหาร เพื่อยืมเก้าอี้ ฝานฉางอี้รู้สึกว่าบรรยากาศในกระโจมแปลกเกินไป ทุกคนดูอึดอัด แต่พยายามแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคุ้นเคยกับนาง มีเพียงหัวหน้ากองร้อยกว่าเท่านั้น ที่นึกถึงไหสุราที่มอบให้กับฝานฉางอี้ และก็พูดอย่างตรงไปตรงมา หัวหน้ากองฝาน ทุกคนร่วมอยู่ที่นี่แล้ว ทำไมเราไม่เปิดสุราให้ทุกคนดื่มร่วมกันล่ะ มิตรภาพในค่ายทหารไม่ได้ถูกสร้างขึ้นแค่ในสนามรบเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นจากการดื่มอีกด้วย หลังจากดื่มสุราหมดหลายไห แม้แต่คนที่ไม่คุ้นเคย ก็สามารถแสดงความรู้สึกของเขาได้ทันที ฝ่ายฉางอี้เห็นว่าหัวหน้ากองร้อยกัวยังมีผ้าสีขาวพันรอบศีรษะเขา จึงพูดอย่างลังเล แต่ทุกท่านได้รับบาดเจ็บ ทหารกลุ่มหนึ่งรู้สึกว่าบรรยากาศอึดอัด ทุกคนก็บอกว่าไม่เป็นไร หนึ่งในนั้นพูดว่า เมื่อก่อนเราจัดงานฉลองกันทุกคนก็ได้รับบาดเจ็บยังทนได้ แต่ถ้าต้องหลีกเลี่ยงสุราและเนื้อสัตว์จริงๆ เราจะทนไหวหรือ คำพูดเหล่านี้ทำให้ทหารคนอื่นๆหัวเราะออกมา ยังมีคนที่ฉลาดกว่าอีก เมื่อเห็นว่าฝานช้างอี้ได้รับบาดเจ็บที่มือและเป็นสตรี เขาจึงพูดว่า พี่น้องอย่าไร้สาระ อาการบาดเจ็บของหัวหน้ากองฝานอันไม่ร้ายแรง แต่อย่าเพิ่งให้หัวหน้ากองฝานดื่มจะดีกว่า สมองของเขาทำงานได้ดี และเขาก็ตอบสนองทันทีและพูดว่า ใช่ใช่พวกเราพี่น้องต่างโลภกับสุรานี้ พวกเขาหยอกเล่น หัวหน้ากองฝานอย่าถือเป็นจริง หัวหน้ากองร้อยกัวก็ส่งสุราให้ฝานชางอี้ แล้วก็ยังพูดอย่างเหมาะสม พวกเด็กสารเลว นี่คือสุราดีตู้คัง ที่บิดาซ่อนไว้เป็นเวลานาน อย่าโลภมากข้ามอบมันให้หัวหน้ากองฝานแล้ว ไม่ว่าฝานชางอี้จะโง่เขลาเพียงใด นางก็ยังเห็นว่าพวกเขาประจบประแจง แล้วก็คอยดูแลนางอยู่ หลังจากคิดอยู่สักพักนางก็รู้เหตุผล นางมีชื่อเสียงหลังจากออกรบในเมืองชงโจวและทุกคนในกองทัพรู้ว่านางกำลังได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ในช่วง2 วันที่ผ่านมายังไม่ได้สติ เกินกว่าจะมาเยี่ยมได้ ในวันนี้ทันทีที่นางตื่นขึ้นมา นางก็ไปพบเฮ่อจิ้งหยวน ไม่ว่าใครจะมองดูอย่างไร นางก็เป็นคนที่รับความสำคัญจากเฮ่อจิ้งหยวน การเลื่อนขั้นนี้อาจไม่ใช่การเพิ่มขึ้นระดับเดียวหรือสองระดับ หากทหารระดับต่ำเช่นนายกองร้อย และคนอื่นๆไม่มาหาโอกาสเข้าใกล้นางก่อน ที่นางจะได้เลื่อนตำแหน่ง มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา ที่จะแลกเปลี่ยนคำพูดสองสามคำด้วยกันในอนาคต เมื่อนางเข้ามาในกองทัพครั้งแรกคำพูดของราชครูเถาที่พูดกับนางบนรถม้ายังก้องอยู่ในหูของนาง จะเลือกคนจำนวนมากแต่ไม่พร้อมใช้งาน หรือควรเริ่มจากระดับล่าง ดึงกลุ่มคนที่สามารถใช้งานออกมาได้ด้วยตนเอง หลังจากนางได้เลือกให้เป็นหัวหน้ากอง นางก็มุ่งเน้นไปที่การคัดเลือกคนที่มีประโยชน์ จากผู้คนหลายสิบคนภายใต้การบัญชาของนาง ตอนนี้นางเข้าใจความหมายของคำพูดราชครูเถาได้อย่างแท้จริง หลังจากที่นางเข้ามา ผู้คนที่สามารถใช้งานได้จริง ๆ ก็อยู่ที่นี่ ทันใดนั้นนางก็เข้าใจว่าหัวหน้ากองร้อยกัว ถึงให้นางเลี้ยงสุราทุกคน ฝานช้างอี้หันไปมองเสียอู่แล้วพูดว่า ไปเอาชามสุรามา ข้าจะรินให้ทุกท่านเอง
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ